สวัสดีค
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ดานะคะ แม่ดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้องฝนสวัสดีค่ะน้อ
สวัสดี
ะพี่
งทุม
ค่ะน้องน้ำฝนสวัสดีค่ะพี่ดา
ดา ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับกาแฟนะคะ D&T Coffee Wing Cannabis นะคะ นี่เลยต้องถามเจ้าของแบรนด์ทั้งสองท่านเลยนะคะ ว่ากาแฟมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ มีความพิเศษยังไงบ้าง
ให้น้องทุม present แล้วกันนะคะ
มีความพิเศษ
ได้ค่ะ กาแฟของเรานี้จะเป็นมีส่วนผสมก็คือเมล็ดกาแฟบดนะคะ เป็นกาแฟสดนะคะ แล้วก็
อืม
จะมีใบกัญชาค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเป็นกาแฟที่อุดรเราสนับสนุนนะวิสาหกิจนะคะ
ค่ะ
กับเมล็ดกาแฟที่ปลูกในจังหวัดอุดรเรานะคะ ตัวนี้
อืมค่ะ
ค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แบบสนับสนุนในจังหวัดกันเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแบรนด์สินค้าตัวใหม่เลยนะคะ ตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟพร้อมๆกันเลยเนาะ
นะลอง
อันนี้เราต้องเติมน้ำตาลหรือว่านมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เติมค่ะ
อ๋อ
ต้องเติมเพิ่มไหม
เติม
ค่ะใช่
น้องฝนชอบ
อ๋อ
ก็แล้วแต่
น้ำตาลหรือว่าชอบนมข้นคะ
ฝนชอบนมข้นเดี๋ยวฝนลองชิมแบบสดๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวเอา
ต้องเอาออกนะคะถ้าจะ
ออกวางที่นี่ได้ค่ะ
อันนี้สามารถเติมได้อีกนะคะ
อืมอันนี้คือใช้ได้ประมาณกี่ครั้ง
2 ครั้งขึ้นไป
สองครั้งขึ้นไปนะคะโอ้คุ้มค่ามากเลยเพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจที่ดีแล้วนะคะ
สองครั้งนะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
มัน กลิ่นมันขึ้นเลยค่ะคือกลิ่นหอมแบบหอมมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะเหมือนเราทานชาแต่ว่ามันได้กลิ่นของกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากๆแล้วแต่ที่จริงแล้วอร่อยแล้วนะแต่ถ้าเติมอ่ะลองเติมก็ได้ค่ะ
เติมได้ค่ะ
นมข้นแล้วกันเนาะ อื
โอ้
ม
โหสีขึ้นเลย
เติมนมแค่นี้เองค่ะอร่อยแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะคุณแม่คะถ้าสมมติว่ามีคนสนใจที่จะอยากไปลองซื้อมาดื่มมาชิมดูอย่างเงี้ยค่ะต้องไปซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ซื้อได้ที่เป็นหนึ่งคาเฟ่แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือยูดีทาวน์นะคะ
ค่ะ
ตรงข้ามกับสโมสรของยูดีล็อก57ค่ะ
D&T
D&T
D&T Coffee Wing
Coffee Wing Cannabis
Coffee Wing Cannabis.
Cannabis เป็นยังไงบ้างคะน้องฝน
อร่อยสดชื่นอารมณ์ดีต้อง D&T Coffee Wing Cannabis